จะเก็บตรงนี้ จะเก็บตรงนี้ไป เดี๋ยวไปเอาถุงแป๊บหนึ่งค่ะ โทษนะคะ เดินไปเอาถุง โอ้โห ไม่รู้จะเริ่มตรงไหนก่อน โอ้โห แน่นเอียดเลย แล้วพี่เขาก็หาที่จอดรถไม่ได้ โอ้โห นี่ ได้แล้ว โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยโทรศัพท์จะล้ม โอ๊ย ล้มจริงๆ ล้มจริงๆค่ะ ได้แล้ว นี่ โอ้ย เนี่ยค่ะ ได้แล้ว จากนั้น นี่ นี่ค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยว ต้องทำแบบนี้ ทำแบบนี้เลย เอาขาใส่ไป แบบมีวงแหวน มีห่วงใต้ดอกค่ะ ที่เห็นเป็นสีขาวๆบนดอกคือสปอร์นะคะ โห นี่ อันนี้คือสปอร์ เห็ดยังสดๆอยู่ นี่ รสชาติเหมือนเห็ดโคนบ้านเรา เหมือนเลย ล้นถุงแล้วค่ะ ล้นถุง ดูเนื้อขาเห็ดนะ ยังขาวๆอยู่ ไม่มีหนอนด้วย นี่ค่ะ ยังขาวอยู่นะ ต่อไปคืออันนี้ พี่อย่ามาที่กล้อง พี่ไปตรงนู้นค่ะ มันดึงไม่ได้ พี่อย่างงัด พี่อย่างงัด
จะช่วย
จะทำคลิปค่ะ ไม่ได้ ไม่ได้ พี่อย่าเพิ่งงัดเลย
ถ้าพี่ทิ้งไว้นี่เธอไว้นี่ก่อน พี่ไปร้านไปซื้ออาหารแล้วกลับ
โอเคค่ะ หมายถึงว่าทิ้งเห็ดไว้ตรงนี้เลยใช่ไหม
ทิ้งเธอไว้นี่
ได้ ได้ ได้ค่ะ
ของกลับ
ได้เลย ได้ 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 ไปเลยค่ะ ไปเลย ถ้ามีดึงถุงใส่ผลไม้มาด้วยสิคะ มันไม่มีถุงใส่เห็ดแล้ว มันล้น ตกลงเห็ดได้เอากลับ ไม่ได้ทิ้ง ตอนแรกบอกพี่เขาว่าถ้าอย่างนั้นทิ้งเห็ดไว้ที่นี่ คือทำคลิปให้ชมแล้วทิ้งเห็ดไว้ พี่เขาก็เลยไปเอาถุงมาให้ใส่เห็ด โห กินได้หมดเลยค่ะเนี่ย เห็ดยังไม่เน่า ได้ครึ่งหนึ่งแล้ว โห เห็ดเกิดถี่มาก ดูสิเนี่ย เกิด เนี่ยขาวๆที่ดอกเห็ดเป็นสปอร์ สปอร์หลุดแล้ว เกิดติดกัน ติดกัน โอ้ย ขาไม่กรอบแล้ว โอ้ย ล้นถุง แป๊บหนึ่งนะคะ มันเห็ดล้นถุง แต่พอต้มแล้วมันก็ยุบ เนี่ย มันแน่นมาก นี่ค่ะ โอ้ เจ้าของบ้านน่าจะไม่อยู่ เพราะว่าตอนที่เดินไปจะไปกดออดนะคะ ที่เดินไปจะไปกดออดน่ะ ไฟมืด พอกดออดแล้ว ออดของที่มีกันขโมยเนี่ย มันจะเป็นแบบเห็นเราด้วย แล้วก็มีให้ฝากข้อความด้วย เป็นหนุ่มแขกค่ะ เดินออกมา โอ้ย โทษที ต้องขอยืนหน่อย เมื่อย นั่งนานแล้วเมื่อยค่ะ เดินออกมาก็เลยบอกว่า ดูแล้วไม่ใช่เจ้าของบ้านแน่ ก็เลยบอกว่า ฉันขอเห็ดตรงนั้นได้ไหม ที่กล้าใช้คำว่าขอ เพราะว่าทุกปีเขาจะปล่อยไว้ให้มันเน่า เขาเลยบอกอะไรเหรอ บอกเห็ด เห็ด เห็ด มัชรูม เลยบอกอย่างเงี้ย เขาไม่รู้เรื่องเลยค่ะ เพราะเขาไม่รู้ว่าตรงนี้มันมีเห็ดที่กินได้ พูดกันอยู่สักพักหนึ่งเขาค่อยเข้าใจ แล้วเขาก็เรียกผู้หญิงอีกคนหนึ่งออกมา สงสัยเป็นแฟนเขาค่ะ เป็นแขกทั้งคู่ ขอบคุณท่านผู้ชมมากๆ แล้วต้องขอโทษถ้าหากทำให้วิงเวียน ขอโทษจริงๆ ค่ะ ไว้พบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ นี่ เดี๋ยวก็เก็บต่อตรงนี้